โอเคทุกคนเราก็อยู่ในเกมที่เรียบร้อยนะ เราจะไปเดินหาฝั่งนู้นก่อน เอ๊ะอยู่ไหมนะ หลานย่าหายไปไหนหมด ทุกคนเราไม่เจอหลานเราเลยอ่ะ โอ้โหแม่งมีหมอแม่งสับตัวเลยเหรอ โดนเลี้ยงง่ายๆและคือชื่อโดนเลอ อีโง่เอ้ยอีโง่ อีหมอโง่เอ้ย เล่นดีๆไม่เป็นชอบเล่นให้ hunter ด่า เนาะทุกคนเซอร์เล่นดีๆไม่เป็นชอบเล่นให้ hunter ด่า นั่งไปตรงนี้เงียบๆนะ แล้วมันอยู่ไหนกันวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โง่อีกแล้วโง่อีกแล้ว โง่แม่งทุกวัน หมอนั่นใช่กู ไปนั่งเลย นี่แน่ มาป่วนนะ จะเอามาป่วนเนาะ นี่ไปกินก่อนกระจุก เอาตีโดน ลองสด นี่แน่ ไปนั่งเก้าอี้เดิมไม่เคยนั่งไปโอ๊ยไม่เอาแต่ว่าให้คนแถวนั้นนั่ง บ๊ายบายค่ะลูก เสร็จพร้อมกันทีเดียวเลย ตอนนั้นตัวนั้นน่าจะเป็นคนป่าอีฝั่งนี้น่าจะเป็นหมอไปไล่หมอดีกว่า นั่นไงกูว่าแล้วไง คนป่าจ้ะ คนป่าไม่ใช่หมอ คนป่าโดน คนป่าไม่ใช่หมอ คนป่าไล่ยากอยู่นะ แล้วก็ตีกันไป นี่ไงอีหมอ ไปไหนฮะ กลับมานี่เดี๋ยวนี้นะ นี่แน่ คนกลับไปตายนะมึงอะ โอ้โหแม่งตีไม่โดนด้วย กระจกไปกินก่อนนัดนึง ไอ้ลา ไอ้ลา ลาฟังกูหน่อยดี มึงจะกลับตอนไหน กลับพรุ่งนี้ ฮะ วันนี้พรุ่งนี้ นี่ไง บอกแล้ว มันต้องเอาอีตัวนี้นั่งไปเพราะว่า มันป่วนดีนะ เอ้ย อีตัวป่าด้วย เอามือลั่นกดกระจก มันจะย้อนกลับไปช่วยหมอ เอาตีเรียก โอเค ดีเลย มันล่วงก่อน จับมันนั่งไปก่อน โดลีมี อีหมูอ้วนอี หมู มันไปนู่นแหละมันไปนู่นแหละ เฮ้ยมันจะไปล้มตรงไหน โซไลไม่แค่ สาม จะตายหรือไม่ ไอ้อีหมอ นั่งไปก่อนสอง ทุกคนเราเก็บหมดแล้ว เราเก็บหมด ยูฮู นั่งไปอะไร ไปเลย วาร์ปเล่นๆน่ะ อู้หน้าสวยอยู่เหมือนกัน อีน่ารักอะ คุณย่าน่ารัก จะกลับวันนี้ใช่ไหม ก็โชคดีนะ ได้กลับไปเรียนแล้ว กูก็เหมือนกัน ไม่ได้เวลามาทำคลิปง่ายๆหรอก ถึงกูก็พรุ่งนี้ก็ ทุกคน ทุกคนคลิปนี้ขอเดี๋ยวนะ ทุกคนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย อ่ะ เอากดไม่ออก ให้ดู skin คุณย่าสวยๆก่อนก็ได้อ่ะ ให้ดู skin คุณย่าสวยๆก่อนหนึ่ง ดี อ่ะให้ดูสวยๆอ่ะ โอเค ไปละ บ๊ายบาย